สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีวันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มื่อนี้นิชาจะมาให้หยังลูก นิชาครับ นิชาจ๋านิชาจะมาทำอะไร นิชาวันนี้นิชาจะจับฉลากให้ป้าไหม จับนะ จับฉลากให้ป้านะลูกนะ วันนี้นะคะจะให้นิชาชาจับฉลากเหมือนทุกครั้งนะคะ เราจะมารุ้นรางวัลไปพร้อมๆกัน วันนี้นะคะสิให้น้องให้นิชาจับแค่สองตัวแล้วก็ข้างเดียวเท่านั้นนะคะเอามาเบิ่งกันว่านิชาจะจับได้ตัวใดแน่นะคะมาลุ้นกันเอาเร็วลูก ตั้งนะโมสามจบก่อน ตั้งนะโมสามจบ เอา มาแม่ นิชา วันนี้ไม่เล่นด้วยเหรอลูก นิชาเอ้ย นิชาทำอะไร ฮะ มาเร็ว จับสิหนูไม่จับใช่ไหมงวดนี้ไม่เล่นกับป้าเหรอ ไหนจับ จับเอาตัวไหนเลือก ให้เลือก ให้เลือกอ๋อแล้วแล้วแล้ว แล้วงานนี้มีลุ้น ลวกลวกเลือกเอาลวกสองสองสองใบสองใบ สองใบเอาเน้นเน้นเลยลูกเอาออกออกเน้นเน้นเลย เอาสองใบพอ หยิบมาให้ป้า ได้ยังได้ยัง เอาได้ยังลูก ได้ยังคะนิชาชา ได้ยังได้ยังเร็วเร็ว เอาค่อยๆเลือกนะลูกนะ หนูเขากำลังเลือกนะคะ เลือกใหญ่เลยอีลูกกุ๊กกัวอีลูกกุ๊กกัว เลือกได้ไหมน่ะตัวไหนหยิบได้ไหมลูก หึ เอาไม่เอาสักตัว หึ วันนี้ไม่ครับไม่มาเหรอลูก เอาเร็วเลือกมาให้ป้าดิ เอา เอาปกติจะจับใส่ปากบอกเยอะ <laughs> งวดนี้ทำไมเสียลีลาจังเลย <coughs> ขอสองตัว เน้นๆรอบเดียว รอบเดียว อ้าวจับมา <laughs> ให้ล่วงไปหนึ่งใบ จับเข้าปากก็ล่วงไปหนึ่งใบ เอาจับมาให้ป้าเร็ว อันไหนอร่อยจับเข้าปากอันนี้ใช่ไหม มาดูดูดิ เอาวางซะแล้วไม่อร่อย อันไหนเร็ว ไหนดูดิเลือกมา เอาดูมา อันไหน ใช่ไหมตัวนั้นไหมอ้าวตัวนั้นก็กระดอนออกนะครับ อือหือไหนดูดิ อ๋อตัวนี้ฮะ เปียกมอดยอดเลย ไอตัวนึง เนาะ สะบัดออกซะงั้น ได้ยังหรอคะ ตัวนั้นบ่ะ อ่ะได้ละ เปียกม่อนยอดมาสองตัวนะคะที่เหลือน้องก็เล่นไปนะเราจะมาดูกันนะคะแต่ว่าไม่ให้เล่นหรอกน้องยัดเข้าปากแล้วมันจะติดคอมาป้าเก็บ ป้าเก็บลูก เนี่ยมันจะชิดคอ หนูเลือกให้ป้าแล้วงวดนี้จบสองตัวไปแล้วครับไปเล่นเรียบร้อยอ่ะจ้า จ้าไปเล่น อ่ะแอปเปิลแอปเปิลหล่อนแห้งจนหมุนอุ้ยปุ้ยเลย มีตลอดแห้งอยู่คนเดียว ป้าดฝีมือหล่อนแห้งจะได้ออกไปละอ่ะเรามาลุ้นกันนะคะสองตัวที่นิชาชาเลือกไว้มีตัวอย่างแน่มีตัวไอ้อย่างแน่เนาะ แกเอายัดเข้าปากนะคะแบบยัดเข้าปากแบบเน้นๆเลยสองตัวเปียกมอดยอดเลย อันนี้เปียกเลยนะคะทุกคน เข้ามาลุ้นกันคำนางจะ เอาตัวเลขให้นิชาชาจับอยู่สิบหลัก เฮ้ยมันคือมุนเลยนี่ เปื่อยเลย คือนิชาชาเอาใส่ปากเนาะ เอาไม่เล่นแล้วลูก ไป โอ้ปสิลินเข้ามาแบ่งข่อยพุ่นนะ โอ้ยลานกระได <laughs> โอ้ยกล้องงวยตุ้มงวยตุ้มเอามาลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โหมาฮะ เลขอะไรเปียกมันย้อยเลยนะคะเลขเจ็ด แอปเปิลก็จะเอาสายอันนี้ก็จะเอาเอาว่าสุสิ่งทุกอย่าง everything ดิงนอง ให้ป้าตั้งในลูก โอ้ยหันผู้ส้มก็เลยสิรุ่นน้ำมาท่าน บ่เป็นรุ่นน้ำมาท่านรุ่นน้ำแต่สิค่ะ อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้โห ทุกคนเลขสิออกโอ้ย ร้านก็ได้ โอ้ยมาค่ะสองตัว ให้มาสองตัวนะคะเพราะว่าขอแค่สองตัว จบค่ะทุกคน ลองไปซื้อหากันดูเด้อ อันนี้คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ลองเสี่ยงเสี่ยงทายดูนะคะทุกคนเสี่ยงทายดูด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าเจอกันใหม่ในวันที่หนึ่งของวันที่หนึ่งวันที่สิบหกของเดือนนะคะเดี๋ยวนิชาชามาจับฉลากให้ทุกคนได้ลุ้นกันค่ะบ๊ายบายนิชาชาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย